หลังมฤตยูย้ายดวงคนราศีพฤษจะเป็นอย่างไรในปี 2566 นี้ ช่วงนี้คนราศีพฤษจะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวคนที่เคยเลิกติดต่อไปแล้วอาจจะติดต่อกลับมา หลายอย่างที่ไม่คาดหวังไว้ก็อาจจะได้มาแบบไม่คาดฝันแต่หลายอย่างที่หวังไว้ก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่หวัง ชีวิตจากนี้ไปจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ อะไรที่คิดว่าจะดีหรือกำลังจะดีก็อาจจะมีเรื่องมีปัญหาเข้ามา ต้องย้ายบ้านเปลี่ยนงานย้ายถิ่นฐาน หลายคนจะมีโอกาสได้พบเจอคนต่างชาติต่างภาษา ได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือคบหาคนต่างชาติต่างภาษาต่างความเชื่อ แต่อย่าได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้ให้มาก ใครที่มีคู่มีคนรักก็อาจจะต้องทำใจเพราะอาจจะต้องห่างเลิกราหรือตัดความสัมพันธ์ เรื่องการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ต้องย้ายงานเปลี่ยนงานหรือตกงานแบบไม่คาดคิด ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต เพราะจากนี้ไปอาจจะต้องเจอเรื่องราวใหม่ๆทั้งการสูญเสียและอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะปรับเปลี่ยนความเชื่อของพวกคุณไปเลย ข้อสำคัญคือให้ระวังเรื่องสุขภาพ การเจ็บป่วยเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งของตัวเองและคนในครอบครัว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ